ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีมอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะอัศฮาบิฮิวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีนอัมมาบะอ์ ขอความรักความเมตตาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้านะครับ จงประสบแด่ท่านผู้มีเกียรติที่ติดตามรับชมรายการมูลเหตุแห่งการประทานอัลกุรอานทุกๆท่าน ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับ เรายังอยู่ในประเด็น ของอายะห์อัลกุรอานที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้ทรงตรัสเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานที่ว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ยัสอะลุกะอะฮลุลกิตาบิอันตุนัซซิลอะลัยฮิมกิตาบัมมินัสสมา อัลลอฮ์ได้เล่าว่า ยะฮูดีเนี่ย นะครับได้มาหา ท่านศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอะห์ลุลกิตาบ จะมาทวงถามเจ้า นะครับหรือว่าจะมาถามเจ้า เกี่ยวกับเรื่องของคัมภีร์ นะครับที่ถูกประทานลงมาจากชั้นฟ้า จะมาท้าทายเจ้า จะมาทวงถามเจ้าว่าเอามาสิ คัมภีร์ที่เจ้านั้นจะได้ประทานลงมาเจ้านั้นได้ได้รับ เพราะการได้รับคัมภีร์เนี่ยมันประหนึ่งดังกับการเป็น มันเป็นสัญลักษณ์ ของคนที่เป็นศาสดาเนี่ย ก็จะต้องมีคัมภีร์มีบัญญัติ งั้นยะฮูดีเนี่ยจะรู้ดี นะครับเพราะว่าตัวเองนั้นเคยได้รับ บัญญัติหรือคัมภีร์มาแล้ว นั้นยะฮูดีจะรู้ดี อย่างเช่นคัมภีร์ที่พวกเขานั้นได้รับก็คืออัตเตารอตนะครับ พวกนี้จึงได้ท้าทายท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าเอามาสิ ถ้าหากว่าเจ้าเป็นศาสดาตัวจริงนะครับ เป็นศาสนาทูตที่พระเจ้าส่งมาจริงก็เอาคัมภีร์ของเจ้ามา เอามาเลยในคราวเดียวเช่นเดียวกับคัมภีร์ของเราที่เรานั้นได้ รับ ได้ได้ถูกประทานลงมาเนี่ยได้รับมาเนี่ยในคราวเดียวก็เอาลงมาเลย งั้น ท่านพี่น้องที่รักเลยครับตรงนี้ครับมันเป็นสถานการณ์ที่สร้างความอึดอัดใจ มันเป็นสถานการณ์ที่สร้างความอึดอัดใจให้กับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นอย่างมาก เนื่องจากอะไรครับ พระองค์ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ในตอนที่ข่าวที่ไปมะดีนะห์ ในตอนต้นๆในช่วงแรกๆที่ไปถึงนครมะดีนะห์เนี่ย คนในนครมะดีนะห์เนี่ยจะมีสองกลุ่มคนใหญ่ๆนั่นก็คือกลุ่มที่หนึ่งก็คือคนที่เป็นอาหรับเดิม นะครับเป็นอาหรับอยู่ในพื้นที่เดิมในเมืองมะดีนะห์และคนกลุ่มที่สองก็คือพวกยิว หรือพวกยะฮูดี นะครับที่ ระหกระเหินเร่ร่อนมาจนกระทั่งมาปักหลักที่ เมืองมะดีนะห์นะครับ งั้นคนสองกลุ่มเนี่ย ถามว่าอาหรับเนี่ย ที่เป็นอาหรับเดิมเนี่ยมีความใฝ่รู้อยู่แล้วในการที่จะให้มีศาสดา พอมีศาสดามาเนี่ยนะครับ พวกเขาเนี่ย ก็เกิดความกระตือรือร้นมีความใคร่อยากรู้อยากเรียน แล้วก็อยากที่จะเปลี่ยนแปลงอยากจะยกระดับกลุ่มชนของตนเองนั้น ขึ้นมาเป็นกลุ่มชนหนึ่งที่ ได้รับคัมภีร์เหมือนกัน กับคนในอดีตเช่นพวกยะฮูดีหรือพวกนัสรอนี ทีนี้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ไม่ยากครับในการที่จะ เรียกร้องหรือเชิญชวนคนอาหรับในเมืองมะดีนะห์ แต่ยากหน่อย ในการที่จะสร้างความเข้าใจ นะครับให้กับยะฮูดี ว่าตัวท่านเองเนี่ยกับตัวศาสดาของพวกเขาเนี่ยคือ ตำแหน่งรอซูลหรือตำแหน่งศาสดาเช่นเดียวกันที่มาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าเหมือนกันได้รับคัมภีร์ที่มาจากพระผู้เป็นเจ้าเหมือนกัน นะครับดังนั้นท่านรอซูลุลลอฮ์จึงให้ความสนใจแล้วก็ให้ความเอาอกเอาใจเอาใจใส่พวกยะฮูดีเป็นอย่างมากดังนั้นเราจะดูนะครับว่าตอนแรกเนี่ย ในช่วงตอนต้นที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงนครมะดีนะห์เนี่ย ท่านจะทำการละหมาดโดยผินหน้าไปทางไบตุลมักดิสนะครับหรือ มัสยิดอักซอ ในคราวแรกเนี่ยนะครับบ้างก็บอกว่าสิบหกเดือนบ้างก็บอกว่าปีครึ่งบ้างก็บอกว่าสิบเจ็ดเดือน โดยประมาณเนี่ยก็คือว่าปีกว่านะฮะ ในการที่จะ ปฏิบัติละหมาดเราเนี่ย โดยหันหน้าไปทาง มัสยิดอักซอ หลังจากนั้นพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้รู้แล้วก็เดนารอตะก็ลูบาวะจิกะฟิสสมะ เห็นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผินหน้าขึ้นฟ้านี่โดยตลอดอัลลอฮ์รู้แล้ว ว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พระองค์ทรงรู้อยู่แล้วนะฮะ อะลามุมาตุบดูนะวะมากุนตุมตักตุมูน สิ่งที่เผยออกมาอย่างชัดเจนพระองค์ก็ทรงรู้และสิ่งที่ซุ่มซ่อนอยู่ในหัวใจพระองค์อัลลอฮ์ก็ทรงรู้ นะครับ เพิ่งจะมาเพิ่งจะมามีการเปลี่ยนกิบลัตนะครับหลังจากที่ผ่านไปแล้วเนี่ย เป็นระยะเวลาถึงปีครึ่ง ที่พระองค์ทรงอนุญาตให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทรงใช้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผินหน้ามาที่ บัยติลลาฮิลฮารอม อย่างที่เรานั้นได้ทำการละหมาดกันอยู่ในปัจจุบัน นะครับก็คือผินหน้าไปเที่ยงบัยตุลลอฮิลฮารอม งั้นท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายตรงจากตรงนี้ ทำให้เราเห็นว่าการที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย จะเอาอกเอาใจยะฮูดี ในในตอนต้นของการประกาศศาสนาที่เมืองมะดีนะห์เนี่ย มันเป็นเรื่องปกติครับ เพราะเนื่องจากว่ายะฮูดีในนคร มะดีนะห์เนี่ย ท่านรอซูลุลลอฮ์มีความรู้สึกว่าไม่น่าที่จะยากเพราะเนื่องจากว่าเขานั้นเป็นกลุ่มชนที่ได้รับคัมภีร์เช่นกัน มูซากับตัวท่านรอซูลุลลอฮ์เองก็เป็นศาสดาเหมือนกัน สิทธิต่างๆที่จะได้รับในการประกาศศาสนาหรือว่าการนำพากลุ่มชนไปสู่แนวทางที่ถูกต้องจึงมีเหมือนกัน แต่ หาได้เป็นอย่างนั้น นะครับ ความยากลำบากไม่ได้อยู่กับคนอาหรับครับความยากลำบากอยู่กับพวกยะฮูดีนั่นเอง เพราะคนเหล่านี้นะครับ เกิดการตะอัสซุบ ในยินซียะห์ในเชื้อชาติของตนเองนะครับว่าจะต้องประเสริฐกว่าเชื้อชาติอื่นๆพระผู้เป็นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าเคยชมคนเหล่านี้เอาไว้แล้ว อินนีฟัดดัลตุกุมอะลัลอาลามีนเราเคยทำให้ พวกเจ้านั้นเป็น ประชาชาติที่เลอเลิศที่สุด นะครับดังนั้น ยะฮูดีเนี่ยก็ยังคงยึดติด นะครับอยู่กับการตะอัสซุบ เขาเรียกว่าตะอัสซุบในชาตินิยม เป็นกลุ่มชนที่ถือชาตินิยมมากในปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ นะครับเขานี่มีความ มีความรักหรือว่ามีการ เชื่อในเชื้อชาติของตนเองนั้นเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ดูถูกนะครับเชื้อสายหรือว่าเชื้อชาติอื่นๆออกไป เมื่อเขามาท้าทายท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างนี้ว่าเอามาสิ เอาคัมภีร์ของเจ้ามานะครับเอามาในคราวเดียวเลย ถามว่ายิวเองรู้ไหมครับยะฮูดีรู้ครับ ว่าการประทานอัลกุรอานของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้เป็นเช่นนั้น เพราะถ้าหากว่า เป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ย ศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราเนี่ยจะต้องมีคัมภีร์อัลกุรอานตั้งแต่คราวแรกที่ท่านยังอยู่ในมักกะฮ์อยู่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยถูกแต่งตั้งให้เป็นศาสนาทูตเนี่ยตอนอายุสี่สิบ นะครับประกาศศาสนาในนครมักกะฮ์ก่อนที่จะมาที่ มะดีนะห์เนี่ย ถึงสิบสามปี ถ้าหากว่าการประทานอัลกุรอาน ลงมาในคราวเดียวเลยเนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต้องมีคัมภีร์อยู่ในมือของตนเองแล้ว นะครับมีคัมภีร์อยู่ในมือของตนเองแล้ว และแน่นอนมันเมื่อมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น ยะฮูดีรู้ดีก็เลยท้าทายท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อที่จะให้ท่านนบีนั้นตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก และก็มีความรู้สึกอึดอัดใจ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองเนี่ยก็เลยรับคำเตือนจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าก่อนก่อนที่ท่านนบีนั้น จะขอหรือจะพูดหรือว่าจะขอความช่วยเหลือจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าในสิ่งซึ่งที่พระองค์นั้นไม่ได้มีเจตนาที่จะให้ นะครับเพราะอะไรครับเพราะการประทานอัลกุรอานนั้นเจตจำนงของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าคือการทยอยลงมานะครับ ทยอยลงมาสู่ท่านศาสดานบีมุฮัมมัดต่างวาระและต่างเหตุการณ์ จะดูนะครับว่า พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าเนี่ยมีกอลัมน์มีปากกาแล้วก็มีเล้า มีแผ่นจารึก นะครับเมื่อแผ่นจารึกถูกบันทึกแล้วโลห์ตัวนี้ก็จะกลายเป็นโลฮุลมะห์ฟูซ แผ่นที่ถูก ปกปักและเก็บรักษาเอาไว้แผ่นที่บันทึกข้อมูลเอาไว้ งั้นในพระในละฮุลมะห์ฟูซนี่จะบันทึกทุกอย่างเอาไว้รวมถึงถ้อยคำในพระมหาคัมภีร์กุรอานซึ่งพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้ให้ญิบรีลนั้นได้นำถ้อยคำในพระมหาคัมภีร์กุรอานทั้งหมดคือลงมาทั้งมุศฮับเลย ลงมาทั้งเล่มเนี่ย นะครับในค่ำของเดือนรอมฎอน ที่พระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าทรงบอกว่า ชะฮรุรอมฎอนอัลลซีอุนซิละฟีฮิลกุรอาน เรานั้นได้ให้อัลกุรอานนั้นลงมาในเดือนรอมฎอน อินนาอันซัลนาฮูฟีไลลาติลกอดรเรานั้นได้ประทานอัลกุรอานลงมาใน ค่ำคืนแห่งเกียรติยศอันนั้นแหละลงมาในคราวเดียว แต่ไม่ได้ลงมาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับ เอาลงเอาไว้ที่บัยติลอิซซะห์ คือชั้นฟ้า ประตูแห่งชั้นฟ้าบ้านแห่งชั้นฟ้าบนโลกดุนยานะครับ ไอการที่จะเอาลงมาตรงนั้นเนี่ย เจตนาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าก็คือ ให้ญิบรีลเนี่ยได้ทยอย นำลงมาสู่ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต่างวาระต่างเหตุการณ์ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอายะกุรอานนี้ถูกประทานลงมา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นรอคำตอบอยู่เป็นฮุกกลมทั้งศาสนาอัลลอฮ์ก็ให้ญิบรีลนั้นได้วะฮีลงมาสู่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นบางเรื่องเป็นบางข่าวหรือบางบัญญัติพระองค์อัลลอฮ์ไม่ได้ประทานลงมาแต่ให้ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขึ้นไปรับเอง ก็คือการละหมาด นะครับลักษณะแบบนี้ครับท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลาย เป็นการบอกให้เรารู้ว่าอัลกุรอานนั้นถูกทยอยลงมา อัลลอฮ์นั้นตรัสเอาไว้แล้วแต่ก็ทยอยลงมาต่างวาระต่างเหตุการณ์ และญิบรีลเนี่ยแต่ละปีก็มาทวนกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยที่ เป็นการเรียบเรียงว่า ซูเราะห์ต่างๆในพระมหาคัมภีร์กุรอานเนี่ยควรที่จะเริ่มตั้งแต่ซูเราะห์ไหน แล้วก็อ่านเรื่อยมาท่านนบีมุฮัมมัดก็จำเอาไว้ว่าใน อายะห์กุรอานนี้อายะห์นี้อายะห์นี้ที่เธอที่ถูกกล่าวไว้ในเหตุการณ์นั้นในเหตุการณ์นี้เอามาเรียบเรียงเอาไว้ในซูเราะห์ต่างๆนะครับเป็นการทวนกับท่านมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนกระทั่งปีสุดท้ายของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่อยู่บนดุนยาญิบรีลนั้นมาทวนถึงสองครั้ง การทวนตรงนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ท่านศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอ่านให้กับบรรดาซอฮาบะห์ฟังซอฮาบะห์ก็จดจำนะครับทั้งที่จด บันทึกแล้วก็จดจำนะครับก็ เราก็เลยมีพระมหาคัมภีร์กุรอานเป็นรูปเล่มที่เรานั้นได้อ่านอยู่ในปัจจุบัน ดังนั้นท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายนี่คือสิ่งที่ อัลกุรอานนั้นเจตนา นะครับเจตนาเอาไว้ว่าเป็นแบบนี้แต่ยิวเนี่ยมาท้านบีมุฮัมมัดในสิ่งซึ่งที่มันไม่เป็นความจริงอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วยิวก็จะมา สร้างความอึดอัดใจสร้างความลำบากใจให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะรู้ว่ายังไงท่านนบีก็ทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับเนี่ยตรงนี้แหละครับที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าจึงจำเป็นจะต้องเปิดเผย ให้กับท่านรอซูลุลลอฮ์เอาไว้ ให้รู้ถึงสันดานดิบของพวกยะฮูดีว่าพวกมันนั้นเป็นคนที่มีคุณลักษณะอย่างไรนะครับนั่นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับอินชาอัลลอฮ์ครับเรากำลังสนุกเลยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการตามการสนทนาการตอบโต้ยังมีอีกสองประเด็นครับที่เราจะมาเรียนรู้ที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าบอกว่าในอัลกุรอานว่า กอลูอารินัลลอฮะยะฮเราะตัน ยิวเนี่ยมันแสบอย่างไรเดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์นะครับเรามาติดตามกันในตอนต่อไปวันนี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.